ครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตเหรียญตัวหนึ่งนะครับของไทยเรานะครับผมก็คือโบรกบิตาซ่านะครับผมหรือว่าเป็นเหรียญของเขาเองนะครับที่ชื่อ btz นะครับเหรียญตัวนี้นะครับเทรดอยู่กระดานนอกนะครับผมกระดาน global นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเทรดอ่าโบรกบิตาซ่านะครับก็ถ้าสนใจนะครับผมก็สามารถทักหาผมได้นะครับ แล้วคลิปนี้จะมาอัปเดตราคาเท่านั้นนะครับไม่ได้เชิญไม่ได้เชิญชวนที่จะให้ใครต้องมาซื้อเหรียญตัวนี้ แต่อยากจะมาทำคลาสให้ดูนะครับว่าตั้งแต่เข้ามาเขา เป็นยังไงบ้างนะครับเขาเป็นยังไงบ้าง หมายความว่า ตอนนี้อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองเก้า เขาเคยทำจุดสูงสุดอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับวันแรกเขาเปิดมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก่อน แล้วก็มีการไล่ราคาขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง แล้วก็ย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งอยู่แถวแถว ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วตอนนี้ล่าสุดจะทำ new high ได้หรือไม่นะครับจะทำ new high ได้หรือไม่ ตัวนี้จะไปหนึ่งดอลสองดอลสามดอลได้หรือไม่นะครับผมมีคำตอบสำหรับตัวผมเองนะครับผมเข้าใจดีแล้ว แต่คลิปนี้จะมาบอกเพื่อนๆว่านี่คือ time frame ของ หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม สัปดาห์แล้วนะครับผมส่วน time frame day เป็นแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าไปต่อหรือไม่นะครับจะไปชนแนวต้าน ศูนย์จุดสามหนึ่ง หรือไม่แต่ดูแล้วรูปทรงน่าจะไปนะครับก็ ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับเหรียญ btz นะครับก็สำหรับผมคิดว่ามันดีนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่านะครับนี่คือทะลุแนวต้านของ เอส สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะบินไปแถวๆ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ดังนั้นแล้วก็ลองศึกษานะครับนี่คือกราฟนะครับผมเอากราฟมาให้ดูนะครับผมนะครับก็คนไหนที่อยากเทรดนะครับของกระดานของ btz ถ้ายังไม่มีนะครับก็เดี๋ยวทักหาผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพูดคุยกับผมได้ add ไลน์มาหาผมได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจก็พิมพ์ไว้ในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พูดคุยด้วยนะครับคลิปนี้มาบอกสั้นๆครับผมสวัสดีครับ